<laughs> เรามาดูสมาชิก <laughs> สมาชิกบ้านเรา โอ้ย
ดีแล้วที่ไม่อาบน้ำ
นางตูม
เดี๋ยวเราจะไปจับไปมองกันนะ
นางตูมนางอาบน้ำเด
บัตตูมีก็ต้องต้องอุ้มมานะ
จะมีเห็บมีเห่าไหมไม่มี
ไม่มี
นางตูอาบน้ำ สบาย โอ้โห อึ่งก็เตะใหญ่เลยด้วย
บัวอยากอาบด้วยนะเห็น
ขนเยอะๆน่าจะ เห็บเห่าเยอะนะ
แต่ไม่มี
สมมตินะ อาบัวอาบไหมลูก บัวอาบไหมลูก เอ้ยบัวกิ้งอยู่อาจี อาจีบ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  เจอการสั่งนอนเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ แค่เดินผ่านช้างก็นอนแล้วดูนะ <laughs> ตัวอะไรวะอุ้มปุ้งอุ้มปุ้งอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตัวอะไรอุ้มปุ้งอุ้มปุ้งอยู่วะ
คุณหลาย
อ่า
เขาวานหยิบกันไกลหน่อยดิ ในบ้านน่ะ อันไหน
เมื่อวานเมื่อวานดูคลิปเก่าๆนะฮะ คลิปคลิปบุหลายเด้งขึ้นมา ช้างบัวบาน กับควานชุดนอนเขาวะ โอ้ อืม บัวจะกินกล้วยอ่ะ บัวไม่กินเหรอลูก บัวจะเล่นกล้วยน่ะ อืม เอาละครับเขาจะทำการ ไอ้ทำไมหน้าตามันเหลือแค่นี้อะโซ่ ทำไมตัวจริงมีแค่นี้ล่ะ
ยอดเริ่มเป็นสันแล้ว
สังกะตัง
ต้องตบจริงๆนะ
เออ
มันมีทาง
สังกะตังมันคืออะไรมันจะมันจะ อ่ะ กินไหม เออทีอย่างนี้กิน ที่พ่อให้ไม่กิน อะโถเอ้ย
นอนบน
จะสูงกว่าบุญส่งแล้ว ก็มีมีสิทธิ์สูงกว่าบุญส่งนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเขาไม่เคย เคยลำบากอีกหรือไป ช่วงหลังๆมา เขาเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับแม่แม่ บึบบับบึบบับบึบบับแป๊บเดียวครับในช่วง แค่ระยะเวลา ไม่กี่ปีนะครับ
อืม
กินดีอยู่สบายนะครับ ไม่ได้ อดไม่ได้อะไรนะ ก็เลย โตไวครับดูหลังอะแต่ผมนะ ไม่มีตรงไหนยุบเลยครับทุกวันนี้ อ้วนกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้ไหมแม่ลองเปรียบเทียบกันดู คนละอย่างกันเลยนะ บัวตอนนี้ดู smart มาก หล่อ อืม
เขาตัดออกหมดเลยเหรอ
อืมเอ้ยอันไหนที่มันเป็น
อืม ทำเสียงนี่ด้วย
ไม่ไม่
ทำเสียงอะไรเงี้ย
แต่มันหางมันจะฟูบแล้ว
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย อ๋อเจลำพูนหิวน้ำนี่เองโซ่ดู นางหิวน้ำ เออ อันนั้นอะไรคุกขากคุกขากอยู่ใน นั่นน่ะ
อยู่คนเดียว
อืมโนก็อ้วนนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่บัวครับ ว่าย
ตอนนี้
อ้วกอ้วกเมื่อคืนอาการแห้ง ตื่นมาอ้วกครับผม ประตูประตูมาลอย
นี่ได้อุ้มมาเล่น
ลอยลอยลอย เอ๊ะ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  ลอยมาลอย
เนี่ยจับรอยหาง
Need to uh duck uh them will not have go do duck เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่านไม่ออกเลยพี่น้อง รู้แต่ ที่ ที่อันนี้เชียร์เขาก็เท่ๆนะสายไฟนะ
เนี่ย
อืมอันนี้ก็ตัดขนมาอยู่
เนี่ยใช่ใช่
อ้าวโอ้โห เต็มหน้าบุญหลายเลย อืม หมาไม่ค่อยได้อาบน้ำแล้ว
แต่ไม่ แต่มันอาบเองนะแต่มันไม่ชอบอาบนะ
ใช่แต่อาบเอง ร้อนๆนะวิ่งไปลงสระนะ
มีช่องๆนะ
อืม บัวบานอาบไหมลูก บัวบานอาบไหม ฮะฮะบัว บัวบาน อ๋อ หวีผมให้ถึงยังไม่เป็นสังกะตัง อย่างเงี้ยเอามาบัวพี่พ่อหวีผมให้ ดูอึ่งดูอึ่งออกอึ่งอึ่งอยู่คนเดียว ฮะบัว ให้ไปสังกะตังบัวไปสังคัง น้ามามิ
อาบเดี๋ยวพี่บัวตูมตูมนอนเลย
อืม
เริ่มมีเห็นหมัดแล้วเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำประมาณสองอาทิตย์แล้วเนี่ยแต่ตอนนี้
มาได้เจอเออใครมาสะบัดอะไรอ่ะ ไปแล้วเหรอ เฮ้ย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 ไปแกล้งไปแกล้งไปไปแกล้งอื่นแล้วดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวประตูไปไหนละ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจิ๊อืมดู เออ เราให้ตามเสือ ครับน่าสงสารบัวตอนนั้นนะนะ โอ้โห โอ้โห เกือบ แม่ อันนี้ฉลาดล็อกขาเลยนะเนี่ย ไปครึ่งหนึ่งมีหมดอายุให้ต่ออายุพอจะต่อค่าสมัครไม่ได้ค่ะทำอย่างไรดีตอนสมัครครั้งแรกสมัครในเครื่องสมาร์ททีวีค่ะ เออ มันทำยังไงเนาะให้คิดกัน ลองสมัครในโทรศัพท์ดูครับผม อึ่งจอมล็อกขาเออเขาพามาเป็นแก๊งเลย อึ่งมาเป็นแก๊งทีนี้อุ้ยหนีหนีกลัว กลัว เออเอาดิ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 เออเอาดิเอาดิ เอาดิ ตะกี้มันล็อกขาเขาอ่ะ ไอ้เจ๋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 นี่ สมัครมาเป็นจ้า มาแล้วจ้าเอาใครหนีมันหนาว น้ำมันหนาวไม่อยากอาบน้ำ ไม่อยากอาบน้ำมันโดนล็อกคอมาแล้ว อึ่งซ่าดีนัก ตุ้ม อ้าวโจ เดี๋ยวบัวก็อาบน้ำนะครับรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ตัวก็ดำอยู่ อาบ เล่นอาบหัวไป อืม อาบไปสองตัวแล้วนะ นี่อาบให้บัวนินด้วยดิ ให้หมาหน้ายู่นี่ เฮ้ เฮ้ อืม อืม
เอ๊ะเราเอาสายไอ้นั่นไปไหนที่บุญไหล
อืม
สายสายจูงหมา
เฮ้ย
สายจูงหมาเราเรา
ตาบัวครับ ตาบัวอาบน้ำไหมครับ ส้มมีแฟซ่าให้บัวไหม เดี๋ยววันนี้อาบแฟซ่าให้บัวเดี๋ยวฟ้า บัวตาหวานลูกตาหวานหน่อย ตาหวานหน่อย บัวตาหวานตาหวานหน่อย อย่า อ่ากล้วยไปกินไม่กินนะยึดคืน อ้ายบัวไม่กิน กินอยู่ กินเล่นๆนะลูก กินลูกเอ้ย อิ่มมากครับไม่กินเป้เลย เอ้ยไม่กินนะเดี๋ยวไอ้อดนะเว้ย เออไอ้เหี้ยเล่นแล้วเออ กินแบบว่าปอกเปลือกอีกโอ้ยเทวดาเอ้ย จะให้เราป้อน อืม กินพ่อคือทรงคือ พ่อค้าง พ่อค้างพ่อ อันนี้เอา ไม่ไปแล้วไม่ไปอาบน้ำหนึ่งอัตราให้น้อง เฮ้ย เฮ้ยมาไป มาไปขี่ข้านไปโอ้ไม่ไป ไม่อยากอาบน้ำครับนอนเลย มาไปมาไหนบ้า ทดได้บ้าทดเวลาได้บ้า น้ำอาบมันหนาว มันหนาว ไอ้ไอ้ ยึดกันแล้วยืดแยกชิงยากกันแล้ว เรียกร้องขอมีโปรสิบล้ออีกนะคะนะ ได้ครับ ให้สิบล้อมาก่อนแล้วจัดให้นะครับผม เอออย่าแมวแมวมาไล่เราอยากกินหญ้านะ แต่ว่าไม่กิน ไม่กินกล้วย บอ อืม เชือกเชือกอันนี้หมาก็เท่ๆนะ อืม เดี๋ยวไลฟ์สดใหม่ก่อนนะแม่ฝากกด subscribe กดกระดิ่งอะไรก็แชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันใหม่อีก สามสิบวินะครับได้ครับผมสวัสดีครับ